Shalom.
ชโลมอีกทีหนึ่งชโลม
More louder, Shalom.
ชโลม
Okay. Greetings. Uh, my name is Joshua Ignatius.
นะครับขอทักทักทายนะครับผมชื่อโจชัวอิมานูส
Okay. This year I am twenty-six years old and I just graduated from college like for like three years ago.
ก็ผมอายุยี่สิบหกนะครับแล้วก็เพิ่งจบจากมหากับวิทยาลัยนะเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
Okay, first of all, I'm very thankful to uh, Pastor Siripon
นะครับอย่างแรกก็ขอขอบคุณอาจารย์สิริพรนะครับ
and co-workers for allowing me to preach the message of the Lord today.
ที่อนุญาตให้ผมได้เทศนาพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ครับ
And definitely, most of all, I'm very thankful uh, for God. Uh, I'm very thankful to God for bringing, bringing me to this place today.
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างใหญ่หลวงสำหรับพระเจ้าเลยที่พระองค์ทรงนำผมมาที่นี่วันนี้
Okay, uh, so because I, I have like, uh, you know, not too much time in <laughs> here because I have to uh, share times with uh, my brother in Christ, Spencer.
โอเค
So let's cut to the chase. Okay.
โอเคเนื่องจากผมมีเวลาน้อยนะเพราะว่าผมต้องแบ่งเวลาให้กับน้องชายของผมน้องผมด้วยนะครับที่จะเทศนาต่อจากผมเพราะฉะนั้นเราเข้าเรื่องกันเลยครับ
Okay, so uh, a few days ago, God told me something that He wanted His heaven to touch this land.
เมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยพระเจ้าได้ทรงตรัสกับผมว่าพระองค์อยากจะให้สวรรค์มาสัมผัส แผ่นดินนี้
And save it and heal it. Okay?
แล้วก็ที่
Save it and heal it.
ที่จะรักษาแผ่นดินนี้ให้รอดแล้วก็ที่จะรักษาให้หายแผ่นดินนี้ให้หายหายดี
Okay. See, heaven does not just talk about a place, but also a situation.
โอเคเวลาพูดถึงสวรรค์เนี่ยไม่ได้เป็นสถานที่เท่านั้นแต่หมายถึงสถานการณ์ด้วย
When the Spirit of God fills every one of us, we will experience heaven.
เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้านั้นเติมเต็มพวกเราเราจะได้ประสบการณ์ถึงสวรรค์
Yeah? Where everything is made right by the power of the Holy Ghost.
ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะถูกทำให้ถูกต้องโดยฤทธิ์เดชอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Okay, including our heart, our health, and our life. Okay, and even our surroundings.
แล้วก็ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเรารวมทั้งสิ่งแวดล้อมมันก็จะถูกทำให้ถูกต้องโดยพระวิญญาณ
Okay, the kingdom of God will soon take back this earth from the hands of the Antichrist. Yes, will soon.
อาณาจักรของพระเจ้าจะนำแผ่นดินของพระองค์จากมือของศัตรูของพระองค์กลับสู่พระองค์ในไม่ช้านี้
Yeah, the Bible said so in the book of Revelation.
แล้วก็พระคัมภีร์ได้บอกไว้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับ
Okay. But God wanted to show you people, okay, the blueprint of what's going to come in the future.
แต่พระเจ้าอยากจะสำแดงให้เราได้เห็นถึงพิมพ์เขียวกับสิ่งที่เกิดจะเกิดขึ้นในอนาคตในตอนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Okay. The Lord wanted to introduce you hope, both through feeling and seeing.
พระเจ้าอยากจะให้เราได้รับความหวังใจแล้วก็โดยผ่านทางการร้องเพลง
Okay. He wanted to show you signs and wonders, okay? Healing of so many aspects in your life.
ก็ผ่านทางหมายสำคัญต่างๆที่จะรักษาแล้วผ่านทางในชีวิตของคุณ
Okay? In your life and your country that has become corrupted.
ที่จะเข้ามาในอาณาจักรของที่อาณาจักรที่เสื่อมทรามนี้
Okay? And as your heart started to believe because of what you witness and what you feel,
และ และเมื่อเมื่อใจของคุณนั้นเริ่มต้นที่จะเป็นพยานถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
okay, God is going to use you to become His personal signs and wonders to other people out there.
โอเคพระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตของคุณนั้นเป็นหมายสำคัญให้กับคนข้างนอกที่ได้เห็นพระองค์
Yeah, the same way God uses me today. Amen.
ก็เหมือนกับวันนี้ที่พระเจ้าทรงใช้ผมเช่นเดียวกันในวันนี้
He wanted both of me and you to become lights of the world. Amen.
คงอยากจะให้ทั้งผมและคุณนั้นได้เป็นแสงสว่างของโลกนี้
Yeah. Few days ago, okay,
เมื่อสองสามวันที่แล้ว
I, I want to add this, okay? Uh, the word of God came to me and He said,
โอเคผมขอพูดอีกทีหนึ่งถ้อยคำของพระเจ้านั้นได้มาหาผมแล้วพระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ว่า
yeah, my coming is at hand.
การมาของเรานั้นใกล้เหลือเกินใกล้แล้ว
If, if people responded well, responded well to this message and opened their hearts,
ถ้าผู้คนถ้าคนของพระองค์นั้นจะตอบสนองต่อข้อความนี้และเปิดใจของเขาออกเพื่อรับข้อความนี้
then I shall bring them changes and healing in great acceleration.
เราก็จะสามเราจะนำการรักษาการรักษาเข้ามาแบบเร่งเร่งเวลาของเราให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
Okay? Never before seen, and they shall be joyful for it.
แล้วพวกเขาก็จะมีความยินดีสำหรับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้น
And God added again, for if my return is near,
และอีกครั้งหนึ่งพระองค์ทรงบอกว่าการกลับมาของเรานั้นมันใกล้เต็มทีแล้ว
then surely I say, my work will not linger for the people I wanted to be saved.
การดำเนินของเราก็จะเชื่อมต่อกับคนเหล่านั้นที่จะได้รับความรอด
I am passionate and I don't hesitate to save my lambs.
เราปรารถนาและเราไม่ลังเลเลยที่จะมาช่วยเหลือลูกแกะของเรา
Tell this to the people of Thailand that you are going to preach.
บอก ให้บอกข้อความนี้ที่ผมไม่ได้แปลเนี่ยให้กับคนในประเทศไทย
Yeah. See, uh, following our Lord Jesus is not a religion.
การติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่ใช่ศาสนา
How can we tell?
เราจะบอกได้ยังไง
Eh? Because we don't have to seek Him in a certain place.
เพราะว่าเราไม่เราไม่ต้องไปค้นหาพระองค์ในที่ต่างๆ
We don't have to seek Him to the point that we have to venture to the Middle East.
เราไม่ต้องไปจะต้องไปหาพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่ที่ตะวันออกในตะวันออกกลาง
And find a certain sacred place because we think the Lord stays in there. No.
แล้วก็หาว่าเออพระองค์อยู่ที่นี่มั้งหรือว่าอยู่ที่นี่อีกอยู่ที่นั่นมั้งสถิตที่นั่นมั้ง
The Lord doesn't, the Lord God doesn't want to burden us with useless things.
พระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้ภาระกับเรากับสิ่งที่ไร้สาระแบบนี้
And He doesn't play hard to get. He doesn't play hard to get.
และ พระองค์ไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องยาก
Yeah. Okay. Because He knows our limitation.
เพราะว่าพระองค์ทรงทราบความจำกัดของเรา
The truth is, the Lord God is the one that always come to us.
ความจริงก็คือว่าพระองค์องค์เจ้านายของเรานั้นจะเป็นผู้ที่มาหาเราก่อนเสมอ
For what reason?
เพราะว่าอะไรเพราะเหตุผลอะไร
To save us.
เพื่อจะช่วยเราให้รอด
Okay? He did the same thing back in the day of Moses.
พระองค์ทำเช่นเดียวกันนี้เมื่อในสมัยของโมเสสด้วย
And he did the same thing again as the Lord Jesus Christ.
แล้วก็พระองค์ทำอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อตอนพระเยซูเสด็จมาหาเรา
Even to this day, he keeps doing the same thing through,
และแม้แต่วันนี้
yeah, the same thing through the preaching of gospel.
ทุกวันนี้พระองค์ก็มาหาเราก่อนเหมือนกันโดยผ่านทางการเทศนาข่าวประเสริฐ
And through the work of the Holy Ghost.
แล้วก็ผ่านทางการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย
But it was men who kept avoiding him.
แต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่พยายามจะหลีกเลี่ยงการมาของพระองค์
Yeah. In the book of Deuteronomy five,
ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้า
uh, it was told that after God descended on Mount Sinai,
เมื่อพระเจ้าทรงลงมาอยู่ที่ภูเขาซีนาย
and after Moses met him,
และเมื่อโมเสสได้พบกับพระเจ้าที่นั่น
the people of Israel said to Moses that they were afraid to die seeing the Lord.
พวกคนอิสราเอลที่นั่นบอกกับโมเสสว่าโอ้วันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวเหลือเกินวันที่พระเจ้าลงมาเนี่ย
Even though they themselves witnessed and mentioned that Moses was able to survive seeing the Lord.
โมเสสเห็นพระเจ้าแต่ยังมีชีวิตอยู่แต่พวกเขากลัวพระเจ้า
God indeed told Moses to set borders between him and the people of Israel.
พระเจ้าไม่ได้บอกให้โมเสสเนี่ยสร้างขอบเขตกันพระองค์ไว้จากพระองค์เองกับอิสราเอล
So that no one access, uh, except Moses himself may trespass and die wastefully.
อ๋อ เพื่อว่าคนพระเจ้าได้ทรงบอกว่าให้กั้นมีที่ขอบเขตกันไว้เพื่อกลัวว่าถ้าเกิดคนที่ เลยขอบเขตนั้นมาเขตนั้นเข้ามาเนี่ยเขาจะตายเปล่า
Okay, but it was revealed to me, uh, to me uh, like two days ago, two days ago in the morning, I guess, that God told Moses that, okay, because he already knew that the heart of his people will reject hope.
โอเค แต่คือพระเจ้าเนี่ยบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ภูเขาของพระเจ้านะผมเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นแต่ว่า ผมได้เมื่อสองสามวันที่แล้วว่าที่พระเจ้าทรงกันไม่ให้ผู้คนเข้ามาที่ภูเขาอันนั้นเนี่ยเป็นเพราะพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าหัวใจของพวกเขาอ่ะจะไม่ยอมรับพระองค์
Israel saw Moses survive the presence of the Lord.
อิสราเอลได้เห็นโมเสสเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าอยู่ในการสถิตของพระเจ้า
Yet Israel didn't embrace the hope for them to meet and feel and healed by the Lord personally.
แต่อิสราเอลกลับไม่อยากที่จะได้รับประสบการณ์เดียวกันที่จะเข้าไปหาพระเจ้าและได้ต้อนรับประสบการณ์แบบเดียวกับที่โมเสส
Okay, they avoided God and said to Moses, just be our spokesperson, okay?
เขาบอกกับโมเสสว่าอย่างนี้โมเสสเอางี้นะพระเจ้าว่าไงก็มาพูดกับเราแล้วกัน
Okay, the Lord knew this will happen before he descended upon Mount Sinai.
พระเจ้าทรงทราบว่าอิสราเอลจะทำแบบนี้ก่อนที่พระองค์จะมาปรากฏที่ภูเขาซีนายซะอีก
Okay, so God couldn't do anything, couldn't do anything for them except setting up a border.
เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยยกเว้นจะช่วยพวกเขาคืออย่าเข้ามาใกล้เขตนี้นะไม่งั้นคนอย่างเจ้าจะตายว่างั้นเถอะ
Because the lack of faith will surely kill them.
เพราะว่าความไม่มีความเชื่อของพวกเขานี่แหละที่จะฆ่าพวกเขาเอง
Yeah? If they ever put their feet in the presence of the Lord.
ถ้าพวกเขาจะเข้ามาในการทรงสถิตของพระเจ้า
Do you remember what the Bible said?
แบบนั้น คุณอยากจะรู้ไหมว่าพระคัมภีร์พูดว่ายังไง
It's not our work that saves us, but our faith to the Lord.
พระคัมภีร์พูดว่าไม่ใช่เพราะการงานของเราที่ช่วยทำให้เรารอดแต่ว่าเพราะพระเจ้าทรงช่วยให้เรารอด
Okay? Amen? But God didn't give up just yet.
แต่พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ยอมแพ้แค่นี้แค่นั้น
Hundred years later, he descended again, now as a man named Jesus Christ.
หลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีนั้นพระองค์ได้มาอีกครั้งหนึ่งโดยพระองค์ทรงมาในนามของพระเยซูคริสต์
So that men may know that God always wanted to walk with them.
เพื่อพวกมนุษย์นั้นจะได้รู้ว่าพระเจ้าอยากจะดำเนินกับพวกเขา
And heal their life.
และเพื่อจะรักษาชีวิตของเขาให้หายดี
He once chose one Moses, okay? He once chose one Moses.
พระเจ้าเคยเลือกโมเสสแค่คนเดียว
And the people of the earth, you know, Israelites, said, I'm pretty much dead if I meet the Lord face to face.
แล้วก็คนในพื้นโลกนี้เคยบอกว่าถ้าเราได้พบกับพระเจ้าหน้าต่อหน้าเราจะตายแน่นอน
The second time the Lord descended again, he chose more people.
แต่ว่า เมื่อครั้งที่สองที่พระองค์เสด็จมาในฐานะที่พระเยซูเนี่ยพระองค์ทรงมาและพระองค์ทรงเลือกคนมากกว่าเดิม
Okay, twelve disciples and many more.
พระองค์ พระองค์เลือกตอนแรกเลือกแค่โมเสสคนเดียวใช่ไหมที่เจอกับพระเจ้าครั้งที่สองพระองค์ทรงเลือกสาวกสิบสองคนและมากกว่านั้นอีกที่อยู่กับพระองค์
And even God Himself made miracles.
และแล้วทำให้เอ่อและพวกเขาก็ทำอัศจรรย์ด้วยและให้พวกเขาทำอัศจรรย์ด้วย
So that men may know surely that God wanted to be graceful for them for so long.
เพื่อมนุษย์จะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงอยากที่จะมีพระเมตตากับพวกเขาอยากจะอยู่กับพวกเขา
And what did he get?
และและอะไรล่ะที่พวกเขาตอบแทนพระเยซู
Rocks,
หิน
salivas,
ก้อนหิน
yeah, punches
แล้วก็ ทางการทำร้าย
were thrown at him,
พระองค์
were thrown at him. Okay? He was even put on a cross by men.
พวกเขาเนี่ยถูกพวกเขาพระเยซูนะถูกตรึงกางเขนโดยมนุษย์
But he, but he still didn't give up yet.
แต่ว่าพระองค์เองก็ยังไม่ยอมแพ้
He still risen from the dead.
พระองค์ก็ยังคงฟื้นขึ้นจากความตายอีก
And after he ascended back to heaven,
และหลังจากพระองค์ถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว
he sent down his Holy Spirit to come inside men's souls
พระองค์ก็ส่งพระวิญญาณลงมาอีกเข้ามาในจิตวิญญาณของมนุษย์
who believe in Jesus Christ.
ผู้ที่เชื่อและต้อนรับพระเยซู
Just by believing in Christ, man can finally unite with God.
แค่แค่เพียงเชื่อในพระองค์เท่านั้นเองมนุษย์ก็สามารถที่จะเข้าร่วมร่วมอยู่กับพระวิญญาณของพระองค์ได้
God was and is and will always be so passionate
พระเจ้าทรงปรารถนาเหลือเกินปรารถนาเหลือเกินที่จะอยู่กับเรา
on saving mankind to the point that he took such length to tell us that he loves us and wants to fix what is broken in our life.
พระองค์รักเราเหลือเกินแล้วก็เห็นเราอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่และพระองค์ต้องการที่จะมาเพื่อจะช่วยเราให้พ้นจาก สถานการณ์ นั้น
And what's the first sign of the Holy Spirit that the disciples saw?
แล้วก็
What, uh, what's the first sign of the Holy Spirit that the disciples saw?
และหมายสำคัญอะไรที่เป็นอนาคำแรกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พวกสาวกได้เห็นล่ะ
Fire.
ก็คือไฟนั่นคือ หมายสำคัญอย่างแรก
Fire upon their heads. Okay? Back in the day of King Solomon, after he finished building the temple of the Lord,
โอเคเรากลับไปเมื่อสมัยของโซโลมอนเมื่อโซโลมอนสร้างวิหารของพระเจ้าเสร็จใหม่ๆ
the same sort of thing happened to the temple, just like what happened on Mount Sinai.
โอเคมันสิ่งที่เคยเกิดบนภูเขาซีนายก็เกิดขึ้นที่การถวายพระวิหารครั้งนั้นด้วย
Okay, can we open two Chronicles seven, verse one until three?
เอาเราจะเปิด ใน สองพงศาวดาร
two Chronicles seven, verse one until three.
บทที่เจ็ด สองพงศาวดารบทที่เจ็ด
Okay, we'll make it quick.
ผมจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสาม เมื่อซาโลมอนทรงจบคำอธิษฐานแล้วก็คือนี่ตอนถวายพระวิหารให้พระเจ้านะตอนนั้นพระวิหารเสร็จแล้วกำลังจะถวาย เมื่อซาโลมอนทรงจบคำอธิษฐานแล้วไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์ไหม้เครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาและพระสิริของพระยาเวห์ก็เต็มพระนิเวศปุโรหิตทั้งหลายเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์ไม่ได้เพราะว่าพระสิริของพระยาเวห์เต็มพระนิเวศของพระยาเวห์เมื่อคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นไฟลงมาและพระสิริของพระยาเวห์อยู่บนพระนิเวศเขาทั้งหลายก็กราบซบหน้าติดพื้นบนทางเดินและนมัสการทั้งสรรเสริญพระเจ้าว่าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ
Back in Exodus, especially Exodus nineteen, it mentioned the same situation where God descended on Mount Sinai in great fire.
อ่าเราเข้าไปกลับไปอพยพบทที่เก้าข้อแปดมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อ
Now let's read one more chapter. Take a look on First Corinthians six.
อีกอันนึง อ๋อเราจะเปิดหนึ่งโครินธ์นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่หกครับ
First Corinthians six, verse nineteen.
หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้า ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่านผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง
Okay, so the, so this chapter tells us that God has now descended on us and is now inside our soul through the Holy Spirit.
โอเคตอนนี้ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกกันว่าตอนนี้เนี่ยพระองค์ได้ทรงประทับอยู่ในเรา
And for
และผ่านทางการประทับอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา
Okay, and for that we have become the temple of the Lord.
ดังนั้นเราจึงกลายมาเป็นวิหารของพระเจ้า
Okay, the fire that came in the day of Moses and Solomon is now inside of us.
ไฟที่เคยลงมาในวันของโมเสสสมัยโมเสสและลงมาที่วิหารที่โซโลมอนถวายนั้นวันนี้ก็อยู่ในเราแล้ว
And God said to me, He wanted to make the fire of His presence bless us even greater than before in Thailand.
และพระเจ้าบอกผมว่าพระองค์อยากจะให้ไฟที่อยู่ในเรานั้นที่พระองค์ให้กับเราและผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นลุกกระพือขึ้นโหมมากขึ้นโดยเฉพาะเพื่อให้คนไทย
Amen.
เอเมน
He wanted His fire to spread across this entire land.
พระองค์อยากจะให้ไฟที่อยู่ในเราเนี้ยออกไปทั่วทั้งแผ่นดินประเทศไทย
And make everything right.
และทำให้ทุกอย่างที่ผิดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกลับมาถูกต้อง
For as the Bible already said, nothing is impossible for the Lord.
เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย
He wanted His presence roars even greater. Okay? He wanted His presence roars even greater.
พระองค์อยากจะให้การทรงสถิตของพระองค์นั้นขึ้นมา ยิ่งใหญ่มากสถิตอยู่ท่ามกลางเราอย่างเข้มข้นที่นี่
That your nation, your family, and your soul be safe.
เพื่อว่าประชาชาติชนชาติของคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณจะได้รับความรอด
Amen.
เอเมน
So let the fire of the Lord start from you people first.
ดังนั้นไฟของพระเจ้านั้นเริ่มต้นในคู่คนของพระองค์ก่อน
Okay? Let it burn mightily eh, in our heart to the point that we are able to wish the entire world to be saved as well.
ขอให้ไฟนั้นมันลุกโหมในชีวิตของเราอย่างยิ่งใหญ่เพื่อความรอดนี้จะกระจายออกไปทั่วทุกคนในแผ่นดินโลก
And where do we start?
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงล่ะ
Simple.
ง่าย
God does not seek beautiful praise and worship.
ง่ายมาก
Okay? God does not seek beautiful praise and worship.
พระองค์ไม่ได้ค้นหาการสรรเสริญนมัสการที่สวยงาม
Okay? This is why God does not require you, okay, to build a very big temple with many stairs.
เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณสร้างวิหารโอ้โหเป็นอาคารสวยงามยิ่งใหญ่
Okay?
ให้พระองค์
This is also why He does not require you to build a handcrafted God in, painted in gold.
ดังนั้นเช่นเดียวกันพระองค์ไม่ได้ต้องการให้คุณสร้างเหมือนกับเป็นประติมากรรมเป็นด้วยฝีมือของมนุษย์ขึ้นมาให้สวยงามเพื่อพระองค์
Okay, I will try to make this uh, simple.
ผมจะทำให้สิ่งนี้ง่ายขึ้นนะผมจะอธิบายให้ง่ายขึ้นคืออย่างนี้
God is not like, oh, if, let's say, uh, this man does not worship me, then I will not help him.
พระเจ้าไม่ได้ทำแบบนี้ว่าเอาล่ะถ้าคนนี้ไม่นมัสการเราเราก็จะไม่ช่วยเขา
No.
พระองค์ไม่ทำแบบนี้
God does not uh, wait that, uh, God does not wait man to come to him to worship him.
พระองค์ไม่ได้รอให้มนุษย์มานมัสการพระองค์ก่อนอย่างนั้น
Every time God waits for us to come to him,
ทุกๆครั้งเมื่อพระองค์ทรงรอเรามาหาพระองค์นั้น
it's all because He wanted to see whether or not we really want to be saved or healed or, or helped by Him.
ก็คือเพื่อว่าจะได้รู้ว่าเราอยากจะให้พระองค์ช่วยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องการได้รับความรอดจากพระองค์ไหม
For His intention was and is and will always be to save the lives of men.
ก็คือความตั้งใจของพระองค์ไม่ได้ต้องการให้เรามากราบไหว้พระองค์อย่างนั้นแต่ว่าต้องการที่จะมาเพื่อจะขอความช่วยเหลือเพราะว่าพระองค์อยากจะช่วยเราให้พ้นจากปัญหาของเรา
That's why He keeps coming to us.
ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่พระองค์ยังคงมาหาเราก่อนอยู่เสมอ
He seeks the heart of a worshiper that knows that they needed help from the Lord.
พระองค์กำลังค้นหาหัวใจที่จะนมัสการพระองค์โดยการที่จะต้องการเข้าหาพระองค์เพื่อขอรับการช่วยเหลือจากพระองค์
Worshipper that knows that they needed to be fixed, either his or her way of life,
ก็คือผู้ที่นมัสการที่ต้องการความช่วยเหลือที่รู้ว่าเข้ามาหาพระองค์เพื่อต้องการที่ให้พระองค์แก้ปัญหาในชีวิตของเขาในหนทางชีวิตที่เขาเดินอยู่
or his or her situation in general.
หรือสถานการณ์อะไรก็ตามทั่วไปที่อยู่ในชีวิตของเขา
So when we come to Him in praise and worship or in prayer,
ดังนั้นเมื่อเรามาหาพระองค์โดยการสรรเสริญนมัสการหรือการอธิษฐานก็ตาม
We do it because we desire His presence to be our helper.
เราจะต้องเราจะเข้ามาว่าการสถิตของพระองค์นั้นจะต้องเป็นเหมือนกับเราต้องการความช่วยเหลือจากการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์
And it should be every time for our heart it's easy to sin.
แล้วก็ชุดควรที่จะว่าให้แล้วว่าแล้วว่าใจของเราเนี่ยมันง่ายเหลือเกินเราต้องเข้ามาในท่าทีว่าใจของเรานั้นมันบอบบางมากเลยพร้อมที่เหมือนกับง่ายต่อที่จะทำบาป
And we need it to be fixed again and again.
และเราต้องการที่จะให้พระองค์ช่วยเราป้องกันเราช่วยซ่อมหัวใจของเราทุกครั้งที่เราเข้ามานมัสการพระองค์
But if we lack such desire, do not be surprised if there's no development in the church or our in, or in our life.
แต่ถ้าไม่มีท่าทีแบบนี้เวลามาหาพระเจ้ามันจะไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นแม้แต่ในชีวิตของเรารวมทั้งในคริสตจักรของเราด้วยแน่นอน
Because we are doing religious thing that God doesn't care.
เพราะว่าเราจะเข้ามาแบบศาสนาและพระเจ้าไม่สนใจเรื่องนั้นการศาสนาไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์
But as God doesn't slow down on His work, we too shouldn't keep avoiding His call.
แต่ว่าถ้าพระเจ้าทรงล่าช้าในงานของพระองค์
For His deeds, okay, for His works is for our own good.
ทั้งหมดการงานของพระองค์นั้นเพื่อผลประโยชน์ของเราเท่านั้น จริงๆ
Then why should we distance ourselves from Him?
แล้วทำไมเราถึงอยากที่จะเอาตัวออกห่างจากพระเจ้าล่ะ
Now, I say this to you as a closure.
ผมกำลังพูดกับคุณเหมือนเป็นโค้ชคนหนึ่งที่ให้ข้อข้อแนะนำ
Okay? God wanted to do revolution, revolution in Thailand.
พระเจ้าอยากจะให้มีการพลิกฟื้นเกิดขึ้นในประเทศไทย
The revolution is in air, is in the air, okay?
การการพลิกฟื้นที่มามาในในอากาศเนี่ย
Whether it's going to be broadcasted or not,
ไม่ว่าจะมีการถ่ายทอดสดหรือไม่ก็ตาม
but God planned something great for you people.
แต่พระเจ้าทรงเตรียมแผนการยิ่งใหญ่สำหรับ
He won't stop on just giving you miracles and healing.
คนของพระองค์ พระองค์ต้องการที่จะทำอัศจรรย์การรักษาโรค
But He will also proceed further to make us the lights of the world.
แต่ว่าอย่างแรกคือพระองค์ต้องการจะให้เราเป็นแสงสว่างของโลกนี้
Rightful ruler of earth as it was planned since the Garden of Eden.
เป็นเป็นเจ้าผู้ครองโลกนี้อย่างตอนแรกที่พระองค์ทรงตั้งใจให้เราปกครอง
He will make us all His men on fire for many nations.
พระองค์จะให้เราเป็นนั้นคนแห่งไฟคือติดไฟเพื่อประชาชาติมากมาย
He will use us
พระองค์จะ ใช้เรา
as the lights of the world.
เป็นเหมือนกับแสงสว่างของโลกนี้
Okay? Because He loves us very much.
เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรามาก
Say amen with me three times.
พูดด้วยกันว่าอาเมนครับกับผม
Amen.
เอเมนเอเมนเอเมน
Amen. Amen.
เอเมนเอเมน
Let me pray for a closure before I give this mic to my brother.
โอเคใ ห้ผมให้ผม อธิษฐานด้วยกันอ่าเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Lord Jesus,
พระเยซู
blessed be these people in here.
ขอพระองค์ทรงอวยพรผู้คนที่นี่
Give them your fire of revival.
ขอพระองค์ทรงให้ไฟแห่งการฟื้นฟูในใจของพวกเขา
Give them anointings, Lord.
ขอพระองค์ทรงประทานการเจิมให้กับพวกเขา
Give them prosperities.
ขอพระองค์ทรงอวยพรเขาให้เจริญ รุ่งเรือง
Make them a walking miracle.
ขอให้พวกเขานั้นได้กลายเป็นผู้ที่ออกไปทำอัศจรรย์การอัศจรรย์
For many people and for many nations to see.
ให้กับผู้คนให้กับประชาชาติต่างๆที่ได้เห็นได้พบเจอ
Let their mouth speak the truth. Let their mouth speak the truth.
ให้พวกเขานั้นที่จะพูดความจริงออกไป
Make even the children able to heal the people outside there.
ขอแม้แต่เด็กๆด้วยที่จะได้ออกไปรักษาคนมากมายที่อยู่ข้างนอกนั้น
Fill them with great anointings.
ขอพระองค์ทรงเติมพวกเขาด้วยการเจิมยิ่งใหญ่ของพระองค์
And lead their way wherever they go. Lead their way wherever they go.
และนำเขาในทางต่างๆที่ที่เขาจะออกไป
Be their good shepherd.
ขอพระองค์ทรงให้เขามีหัวใจที่ดี
Hallelujah.
เอเมน
Amen.
เอเมนขอบคุณพระเจ้า เข้าใจประเด็นไหมครับ เข้าใจว่าอะไร เข้าใจว่ายังไงประเด็นทั้งหมดที่เขาพูดก็คือว่าเขาต้องการให้เราเวลามาหาพระเจ้าไม่ใช่แค่มานมัสการพระองค์เท่านั้นแต่อยากให้เราเข้ามาในในท่าทีว่าต้องการให้พระเจ้าช่วยให้เราดีขึ้นว่างั้นเถอะ และเราต้องเข้ามาหาพระองค์บ่อยๆเพราะว่าเราอ่อนแอและถูกชักนำไปทางที่บาปอยู่เรื่อยเพราะทุกๆครั้งที่เข้ามานมัสการพระเจ้าให้เรารู้ว่าเราจะต้อง ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะอยู่ในทางของพระองค์ทุกครั้งก็คือเข้ามาไม่ใช่นมัสการพระเจ้าเฉยแต่รู้ว่าเราอ่อนแอและต้องการความช่วยเหลือและพระเจ้าอยากจะให้เราเข้ามาแบบนี้ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ต้องการจะแสวงหาคนมาร้องเพลงให้พระองค์ฟังแต่พระองค์อยากจะช่วย และนี่คือจุดประสงค์ของพระองค์เพราะนั้นพระองค์อยากจะช่วยเรานี่คือประเด็น นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้โอเคครับ